เบิ่งผู้บ่าวแหย่ไข่มดแดง <coughs> ได้หลายบ่มื้อเช้าได้บ่ถ้วยหนึ่ง
ก็ได้เลย
เท่าใดสิขายอะ เพิ่นสิขายเท่าใด <coughs> หาอยู่หากินครับ แหย่ไข่แหย่ไข่ ควายก็ไปไกลแล้วล่ะ แหย่ไข่มดแดง มารับควายเข้าบ้าน <coughs> บรรยากาศคักอีหลีเบิ่งนี่ อากาศสบาย เย็นสบายลมดีหนาวก็สบายมื้อนี้บรรยากาศดีคัก สู้ได้แต่เรา ฟังหมอลำเรื่องพร้อม มีร้องมีโศกมีเศร้านะนี่ นาแซงนาปัง ไอ้บุญ ไปเอาควายนะให้จักสิบพันนี่ โอ้ย นี่ใช่แล้ววะ นี่นะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไปหน้าตะยอดเนี่ย มันเมื่อแล้วบ่ สบายดีเด้อยามมื้อแลงเด้อ โอ้ยฟังหมอลำเรื่องเด้อพี่น้อง บุญ ไปแล้วควายข่อย ควายตัวเดียว ไปเอาไปไหม นี่นี่มาอยู่นี่ นี่นี่ ปุ่น เอาไว้หันแล้วนะฮะ นี่นี่ควายอยู่พี่ ควายเถิกอะ บ่แหล้วพุ่นหน้าบกวานพุ่น ใกล้จะฮอดตูบบกวานพุ่นเด้อ มันมีเชือกล่ามอยู่ ควายเถิก มันไปทางพุ่นแหละควายอ่ะ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ตามผู้ใหญ่นั่นน่ะ <coughs> สบายดีเด้อพี่น้องยามเย็นเด้อ มาเลี้ยงควายละลัดควายลัดควายลัดควายเข้าคอก เห็นบ่ เห็นนะควายควายน่ะบอกแล้วเนี่ย ฟังหมอลำพร้อมเด้อหมอลำเรื่อง งัว
ในสถีรพี่น้อง ใจ สองคน
อันลำนะแม่มันลำเรื่องเอา กองแกงกองแกงอยู่นี่แหละ
บ้าน
ควาย ควายเขาจะพูดว่า ฮะ ไม่ใช่สิบพัน
โนเสียวโน
มันมีเงินไปสิบ
ผมไม่ได้มีสิบพันนะครับ
ฮะ
ไม่ได้ถือ
เอาเห็นอะไรจ้ะ
มึงให้ไปสองพัน
ฮะ อยู่ใช่ เออ เอาแล้วไหม
ผมมีเงินสิบพันอะไรมึงให้สาว เปลี่ยนเท่านะเท่าทับเปลี่ยนเท่าทับเท่าทับแล้วมี
มีบ่
เกิดเป็นคน บ่คือ บ้าน
หมอลำเรื่องกับมวน
โอ้ยเกิดเป็นคนบ่คือบ้านทรมานแม่ทิมฟอย แม่ทิมฟอย
<laughs> หมอลำเรื่องนะ มีแต่โศกมีแต่เศร้า
คิดน้ำลายโลกาโด
คิดน้ำไป
เอาสิอยู่ใส่
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
คักหลายหมอลำเรื่อง มีบ่เงินสิบพัน
โอ้
เอาแล้วมันไปเอาควายมันมีแมงสาว ปุ๊ควายกันเลย
บ่มี
เงินห้าพันก็คือ มีแบงค์ห้าพัน
หนัก
มึงก็ให้มันเลย
เสียดายความหัก
มึงจ้างมันเลยเว้ย
ความ
ฮะ
หัก
ทีหน้าก็มันมึงใช้มันก็ได้มันก็ไปไว้
ฟังฟังหมอลำเรื่อง
ตึกรีเมื่อที่เปิดเจ๊อะไรกี่แม่เล็กมันเปิด
หน้าวานหมดเลย
เจ๊จุนวันเนี่ยเออ
จะได้บ่
มันที่เข้าบ้านที่บ้านเนี่ย เข้าบ้านใหม่ มีบ่เงินสิบพัน สิบพัน
จะมีใจสอง
ฮะ
ไทยบ้าน
มันสิให้ว่า เจ้าควายนะมันมีอยู่ชาววัน ไอ้บูน มันมีใบชื่อ
ใช่ดอยกูชื่อห้องเพลง
ห้องเพลง
เสียวกูเอ้ย
อยากไปเรีย
เมียของเฮาหลักลิ้นบ่าว
ฮะ
ลงมัวเมาใจ
อยากไปเรียเอา
สู
เอเรีย่
ในทางเท้าได้หำให้
เอเรียบ่ต่อยไอ้
โบ้นควาย บ่แม่นก็เจ้ามัดไว้บ่
ก็
โนเสียวโน โนเสียวโน
ก็เจ้ามัดไว้ละวาน่ะฮะ
เด้อ มาเปิดเปิดมาเลยร้องเพลงเด้อเฮา
บ่ ยันมันไปนำควายก็เจ้าแล้วก็เจ้ามัด ควายไว้ควายแม่ชิด
บ่มึงควายเรามันอันเถอะ
ใช่ควายน้อยนี่นี่แม่นบอกควายน้อยนี่บอก
บ่
ดูดู
เปิดได้ไหมเพลงเขา
อืม
เอ้ตีเลยตีตีเคยใช่ไหมเว้ย
ไผบ่เงิน
ไปไปไป
นั่นนี่
บ่เงินหรือไผ
พอพี่เตอร์
เออ
ควายไผ
พอพอพี่เตอร์
จีนะ
ตาย
ตายใส่
ตายอยู่เทียงเราเอง
ใช่ว่าควายบ่เงินก็มี
คอยเอาเงิน
เออ
คอยเอาเงินตายอยู่ไหน
เอาบ่ได้ตายแล้วบ่เห็นมันบ่ฮะ
เพื่อนน้อย
ควายน้อยคือกันแหละ <laughs> มันหนาวมันตาย
เห็นตัวแม่มันอยู่หันก็ขันว่าแม่นแหละ
ก็บ่เห็นบ่เห็น
ชื่อตรีคือออดกี่เลยกาตัวอยู่ชื่อออดกี่
นะ
โอ้ย
เคย อันนั้นจะห้าพันนั่นมาแล้วแม่ตะมา
บ่มีครับมีกูมาให้มัน
เออ
<coughs> จ้างบุญเป็นเลี้ยงเป็นหยังเนาะแต่ละมื้อเนี่ย <laughs>
มันเป็นยัง
อยู่กับบักโต
ไปหาเงินไทยเอาเมียก่อนสามสิบล้าน นายหลายเด้ ฟังคำ เว้า เมียของเฮามาปล่อยดาดื้อหนู
คักหนาวนี่หมอลำเรื่อง <chuckles> นั่นสิ
โอ้ยเด้อเมียเคยหักเคยแพงเข้ามาแสงหน้าเบื่อ
อืม
โอ้ อ่ะเปิดเปิดตัวนี้ครับเบิ่ง เบิ่งดูดูแล ว่าเลย
อันเบิร์นเบิ่งรอง
เบิร์น
เออ
ฮะ
เบิร์น
เลยได้วูดเบิ่งรองดึงรองไปเด้อ
<chuckles>